ดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคครับ พบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะวันนี้ครับผมจะมานำเสนอครับวิ่งบนตัวเดียวผมมีชุดที่หนึ่ง แล้วก็ชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สาม ถ้าสูตรของเราเดินต่อเราจะได้สามตัวโต๊ดอยู่เม็ดเดียวโอเคนะครับมาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับดูความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาฝากและเตือนและเสร็จและมาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยครับ วิธีทำครับผมจะเอาหน่วยที่สามบวกร้อยที่สี่บวกด้วยรหัสสามนะ ผลบวกและบวกสามอีกครั้งหนึ่งหน่วยที่สามคือหนึ่งร้อยที่สี่คือห้า หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสามได้เก้าได้วิ่งเก้าออกสามเก้าห้าถูกเก้าไปครับ มาดูงวดต่อมาครับ สิบหกกุมภาใช้หนึ่งมีนาเลยครับเจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามได้วิ่งสามออกเลยครับออกสองห้าสามหกศูนย์สามถูกวิ่งสามครับ มาดูงวดต่อไปครับ สอง หน่วยที่สามร้อยที่สี่คือเจ็ด สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองและผลที่ออกสิบหกมีนาครับออกเก้า เก้า เจ็ด หก สอง หกถูกวิ่งสองพี่น้องครับ มาครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับ เราจะนำข้อมูลวันที่สิบหกซึ่งได้เลขวิ่งตัวนี้ไปใช้ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนถ้าสูตรเดินต่อเราจะได้เลขวิ่งตัวนี้วิ่งไหนครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ ผลบวกเราได้เลขวิ่งคือวิ่งศูนย์ครับ วิ่งศูนย์ถ้าศูนย์มาผมให้สี่เม็ดนี้หรือวิ่งศูนย์รูดศูนย์ก็สุดแล้วแต่พี่น้องถ้าชื่นชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ขอบพระคุณมากที่รับชมและเป็นกำลังใจให้โอเคพี่น้องครับนี่คือสูตรวิ่งบนตัวเดียวชุดที่หนึ่งฝากไว้ด้วยครับชุดต่อไปคือชุดที่สองและชุดที่สามเสร็จชุดหนึ่งเสร็จชุดสองเสร็จชุดสามผมเอามาชนกันทั้งสามชุดเลยครับโอเคนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมทางช่องลุงธัชให้โชคขอให้โชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกคนคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ